วันนี้จะอธิบายถึงเรื่อง หาจิต คนเราที่ปฏิบัติทุกคนนะ เราต้องการหาจิตนั่นแหละ ความประสงค์ คำว่าภาวนาภาวนาก็คือหาจิตนั่นเอง ใครจะภาวนาที่ไหนก็เอาเถอะ ล้วนแต่หาจิตด้วยกันทั้งนั้น จิตเป็นของมีอยู่ แต่หากว่าเราไม่รู้จักจิต เมื่อไม่รู้จักจิต จับจิตไม่ได้ ก็เรียกว่าภาวนาไม่เป็น ยังหลงงมงายอยู่ บางคนนะภาวนามานานแสนนาน ไม่รู้เรื่องจิตของตน เหตุนั้นจะอธิบายซ้ำเรื่องจิตนี้อีก ให้เข้าใจชัดเข้าไปอีก คำว่าจิตในที่นี้ คือผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง อาการคิดนึกปรุงแต่ง สารพัดทุกอย่าง สัญญาอารมณ์ทั้งปวงหมดอันนั้นเป็นตัวจิต อันนั้นเป็นอาการของจิตไม่ใช่ตัวจิต จิตนั้นถ้าหากว่าไม่มีแสดงอาการ ก็ไม่รู้ตัวของมัน มันแสดงออกถึงเรื่องอาการให้ค่อยรู้จักจิต อย่างว่า ตาเห็นรูป อันนั้นก็แสดงออกถึงเรื่องอาการของจิตเหมือนกัน มองดูรูป เห็นรูป แล้วปรุงแล้วแต่ง ได้ยินเสียง มันส่งออกไป แล้วก็ ปรุงก็แต่ง ชอบบางไม่ชอบบาง กลิ่นและรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งปวงหมด ล้วนแล้วแต่แสดง อาการของจิต ค้นหาเรื่องจิตนี่แหละ หานักหาหนา แต่ไม่เห็นตัวจิตสักทีเห็นแต่อาการของมัน อาการของจิตมัน108 1,009สารพัดทุกอย่างที่ท่านว่า กิเลส1,500 ตัณหา108นะมันก็ออกไปจากอายตนะหกนี่เอง เมื่อจับ อาการของจิตได้แล้ว คือมันอายตนะหกอาการของจิตนั่นแหละ ถ้าไม่มีจิต อายตนะหกก็ใช้ไม่ได้ ตาหูจมูกลิ้นกาย เลยเปล่าหมดไม่มีประโยชน์ มันต้องมีจิตเสียก่อนสิ เห็นนั้นจึงว่าแสดงอาการ แสดงตัวจิตนั่นแหละ อันที่ตาเห็นรูปหูฟังเสียงอะไรต่างๆมันแสดงอาการของจิตทั้งนั้น พูดกันง่ายๆอย่างใกล้ๆ จิตคือความ คือมันตีตัว มันพลิกไหว มีอาการเคลื่อนไหวต่างๆนั่นคือตัวจิต ใครจะภาวนาไงก็ภาวนาหาตัวจิตนี่แหละ พุทโธก็ดี อานาปานสติก็ดี ระลึกถึงพุทโธ เอาไว้ที่จิตนะฮะ อันที่พูดกันว่าเอาไว้ที่จิต คือจิตนึกพุทโธ แล้วไปเอาจิตไว้ตรงนั้นแหละ เพื่อจะให้เห็นจิต เลยไปนึกว่าที่พุทโธพุทโธแล้วเข้าใจว่าอันนั้นเป็นตัวจิต ก็ไม่ใช่จิตเหมือนกัน ถ้าหากจิตจริงๆจังแล้ว มันมีผู้นึกนะผู้นึกพุทโธนะ ตัวผู้นึกนั้นต่างหากไม่ใช่อาการพุทโธ เราเรียกว่าจิต หรือว่าอานาปานสติก็ตาม สัมมาอรหังก็ตาม ยุบหนอพองหนออะไรก็ตามเถอะ คือต้องการให้จิตมาอยู่ในที่นั้น ให้มารวมเป็นที่เดียว แล้วอาการที่รวมในที่เดียวนั้น อย่าไปถือว่า ยุบหนอพองหนอหรือว่าสัมมาอรหังอะไรต่างๆอันนั้นพูดนั้นไม่ใช่ตัวจิต เป็นสัญญาต่างหากเป็นอารมณ์ต่างหาก ตัวจิตแท้คือผู้คิดผู้นึก คือผู้รู้สึกกันเอง มันเพิกถอนหมดแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ถืออะไรทั้งหมด แต่ความรู้สึกมีอยู่อันนั้นในตัวจิต ถ้าหากว่ายังมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกอันนั้นน่ะ มันจะถอนเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นว่าพุทโธก็ดีธรรมาระหังก็ดี หรือยุบหนอพองหนอหรืออานาปานสติอะไรต่างๆนะมันลืมทั้งของมันวางหมด มันมีแต่ความรู้สึก มันเลยกลายเป็น ชำระกิเลสในตัว มันแค่มีอะไรนะมีแต่พุทธมีแต่ความนึกมีความรู้สึกเฉยๆนึกคิดกับความรู้สึกมันต่างกัน คิดนึก ความรู้สึกกันรู้สึกเฉยๆแต่ไม่คิดไม่นึก คือหมายความว่ามี ผู้ที่ว่ามีเนี่ยมีอยู่ มีความรู้สึกอยู่ อันความคิดความนึกความปรุงมันแต่ง อันนั้นต่างหาก มันหายไปจากความคิดความนึกอันนั้นยังเหลือแต่ความรู้สึกอันนั้นแต่ตัวใจ อันนั้นตัวจิต มันเป็นจิตแล้วคราวนี้มันเหลือแต่จิตแล้วคราวนี้เป็นใจแล้วคราวนี้ มันมีแต่ใจ มันจะมีอะไรกิเลส โลภะโทสะโมหะมานะทิฏฐิมันทิ้งหมดแล้วของมันนั้น มันเหลือได้ใจอันเดียว ที่ท่านว่าเอกคตาจิตและเอกคตาลม มีอารมณ์อันเดียวมีอารมณ์มันเลิศอันเดียว เรียกว่าเอกคตาลม เอกคตาจิตก็คือจิตอันเลิศอันเดียว มันเลิศกว่าสิ่งทั้งปวงหมด มันจะไม่เลิศยังไงก็ลองคิดดูเถอะ ความคิดความปรุงความแต่ง มันหายไปหมดแล้ว มันยังเหลือแต่จิตอันเดียว มันจะไม่เลิศยังไงใครทำได้บ้างลองคิดดูสิ มีใครทำได้บ้างทำอย่างนั้น นั่นแหละเป็นยอดสิ่งที่เราปรารถนา ภาวนา เราต้องการตรงนั้นแหละ อันนี้เรียกว่าวิธีหาจิต คือให้หา ผู้ที่ คิดนั่นแหละหาตัวจิตนั่นแหละผู้คิด ไอ้อาการหาอาการของจิตนั่นแหละ จิตที่คิดที่นึกกันน่ะ ที่ปรุงที่แต่งนั้นอันนั้นเป็นอาการอะไรเป็นอาการของจิต เมื่อไม่ปรุงไม่แต่ง มีไม่คิดไม่นึกมีแต่ความรู้สึกเฉยๆนั่นเป็นอาการของจิต อันนั้นเป็นตัวจิต ตัวจิตนั้นกลายเป็นใจ ใจคือตัวกลางๆจึงเรียกว่าใจ อะไรทั้งหมดทั้งของกลางๆเรียกใจนั่นน่ะ ใจมือใจเท้าอะไรทั้งหมดใจไม้ใจอะไรต่างๆของกลางๆเรียกว่าใจ คนที่ไม่คิดไม่นึก มันอยู่เฉยๆกลางๆนั่นเรียกว่าใจ หาตรงนั้นเห็นแล้ว ให้รักษาตรงนั้นไว้ หากว่าจะมีคำถาม มันมีประโยชน์อะไรใจ ที่ว่านี่มีประโยชน์อะไรจิตหรือใจนี่มีประโยชน์อะไร เทียบกันลองดู ที่คิดนึกปรุงแต่งสารพัดทุกอย่าง มากมาย ไม่หยุดไม่ยั้ง ทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดทั้งชีวิต นอนหลับอยู่ก็ยังคิดนึกปรุงแต่งอยู่คือความฝัน เราเห็นได้ชัดทีเดียวความฝัน อันนั้นแหละความคิดความนึกความปรุงความแต่ง เทียบกันกับอันที่ไม่คิดไม่นึก มีแต่ความรู้สึกเฉยๆ มันไกลกันสักเท่าไหร่นั่น มันหยุด คือเรียกว่ามันหยุดหมุน สังสารจักรมันหยุดไปแล้ว มันหยุดอยู่อันเดียวของมัน มันจะมีประโยชน์ยังไง ประโยชน์มหาศาล คนเราถ้าหากเห็นจิตแล้วนั้น คิดดีก็ คิดชั่วก็ไม่คิด จิตหรือใจตัวนั้นน่ะ มันจะคิดชั่วจะคิดไปทำไม ไม่ต้องคิดอ่ะ มันอยู่เฉยๆก่อน โง่ที่คนเฉยๆไม่ใช่โง่ ลองทำดูใครทำได้อย่างนั้นทำโง่อย่างนั้นใครทำได้ อาตมารับรองว่าไม่มีใครทำได้ง่ายๆหรอก โง่อย่างนั้น โง่อย่างอัศจรรย์ พระพุทธเจ้าท่าน สอนคนเราฝึกหัดปฏิบัตินั้น สอนให้เขาถึงความโง่ตรงนั้นแหละ อันที่ฉลาดเฉลียวเฉียบแหลมทุกประการ ที่เขาว่าเฉียบแหลมที่เรียกว่าฉลาด มันไม่หยุดสักที มันปรุงมันแต่งไปรอบด้านรอบข้าง หาความสุขไม่ได้ หาความสงบไม่ได้เลย เข้าถึงตรงนั้นสงบจริง สุขจริง ถ้าหากว่า ตายจริงๆจังได้ขนาดนั้นดีทีเดียว ดีก็จะไปติดสิ่งของวัตถุทั้งหลาย ติดลูกติดหลานติดบ้านติดเรือนติดสารพัดวัตถุทั้งปวงหมด แต่วิสัยของคนเรา มันชอบติด ถ้ามีเครื่องติดไม่สบายโน่นเลย มันไปโน่นเลย อาการที่ไม่ติดนั้นอยู่เฉยๆนิ่งเฉยเนี่ยไม่เคยทำเลยไม่เคยเป็นเลย พอเข้ามาถึงตรงนั้นเนี่ย ไม่สบายอีกแหละ ติดอยู่กับลูกกับหลานติดอยู่กับการกับงานกับสิ่งสำคัญวัตถุทั้งปวงนั้น นั่นสบาย สิ่งที่จะไปกับเราคือใจตรงนั้นแหละ อันที่ใจที่ว่าเฉยๆนั่นแหละ ที่จะไปกับเรา อันสิ่งสารพัดวัตถุทั้งปวงหมดที่ว่านั้นที่ติดนั้นมันไม่มีไปกับเราหรอก มีแต่เราจะไปติดทั้งนั้นแหละ ในโลกนี้มันทั้งเป็นอยู่อย่างนั้น ถ้ามีเครื่องติดไม่มีเครื่องอยู่ มันอยู่เรื่องของการติด อธิบายถึงเรื่อง วิธีหาจิต โดยประการอย่างนี้แหละ เอานั่งสมาธิภาวนากัน ฟังมาก แล้วไม่ทำมันก็ไม่เป็นประโยชน์ คือไม่เห็นชัดด้วยตนเอง ทำมากยิ่งกว่าฟังเป็นการดี อะไรนะพวงมดนั่นแหละ เรียน มากๆสู้การกระทำไม่ได้การกระทำมันดีกว่า คือมันประสบการณ์เหตุต่างๆพวงมด มันเป็นของ เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยใจของตนเอง การทำภาวนาสมาธิเหมือนกัน ฟัง แล้วไม่กระทำ เอาไว้ก่อนเถอะเวลานั้นเถอะก่อนเถอะเวลานี้ก่อนเถอะทำ บางทีก็ กลางคืนนั่นก่อนค่อยทำบางทีก็พรุ่งนี้ก่อนทำอะไรต่างๆอันนั้นมัน หายไปแล้ว คือทำตามมันที่เทศนาให้ฟังนั่น ในขณะเทศให้ฟังก็ทำสมาธิภาวนาไปในตัว นั่นเป็นการดีมาก การทำนั้นมันหลายอย่าง ที่เราทำตามภาวนาไอ้ที่เราทำ ตามเทศนาในอย่างหนึ่ง เข้าใจแต่ไม่ลึกซึ้ง ถ้าหากว่าวางเสียทอดธุระ การเทศนานั้น เฉพาะจิตใจอย่างเดียว พิจารณาเฉพาะจิตใจเดียว เห็นชัดด้วยตนเองเห็นแจ้งไปใจด้วยตนเอง อันนั้นเป็นการดีมาก ไม่ลืมเลย การที่จดจำนั้น มันลืมเป็น เหตุนั้นการที่จะภาวนา ให้วางเสียก่อน วาง การเทศนาก็วางเสีย จดจำมันนั้นวางหมด ที่ท่านเทศมัน เอาเฉพาะใจอันเดียวอันอย่างที่อธิบายให้ฟังนะ มันจะเห็นชัดขึ้นมาดอกของอธิเทศนาหลายๆวัน ไม่ต้องเอาหมดเอาอันเดียว คำที่ว่า ใจอันเดียวเท่านั้น ถ้ามันลงถึงใจแล้วนะ มันไม่ได้คิดว่าอดีตอนาคตไม่ได้คิดว่า ปริยัติ ตำรับตำราโน่นนี่ไม่ต้องคิด มันเห็นชัดขึ้นมาจากตนเองเลย อันนั้น การในการทำอย่างนั้นเรียกว่าทำถูกต้องแล้ว